มีอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมภูเก็ตนี่ยังร้อนไม่เลิกนะโดยเฉพาะเรื่องของชาวต่างชาติเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปครับคุณผู้ชมครับกรณีนักท่องเที่ยวชาวนิวซีแลนด์ปรากฏคุณผู้ชมฮะขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วทำผิดกฎหมายอ่ะ ตำรวจของเราฮะดาบสมศักดิ์อ่ะแกก็จะเข้าไปจับกุมแกก็จะเข้าไปดำเนินคดีปรากฏฮะนักท่องเที่ยวชาวนิวซีแลนด์กลับสู้กลับฮะทั้งทำร้ายดาบสมศักดิ์แล้วก็มีการแย่งปืนด้วยเนี่ยนะครับล่าสุดก็ต้องมีการสั่งเพิกถอนวีซ่านะครับสองนักท่องเที่ยวชาวนิวซีแลนด์แล้วรวมทั้งแจ้งห้าข้อหาหนักนะครับแล้วก็ฝากขังศาลพร้อมกับการคัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เรามีรายละเอียดเพิ่มเติมครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนนะครับ
โอ้หัว พี่แดงโทรหาเลยโทรหา เพื่อนยูนอย่าเข้าไปพี่มันมันมีปืนด้วยช่วยโทรหาได้ไหม โทรหาตำรวจได้ไหม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ชายชาวต่างชาติสองคนซึ่งเป็นชาวนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับทำร้ายร่างกายแล้วก็ยื้อแย่งปืนจากดาบตำรวจสมศักดิ์ครับผู้บังคับหมู่งานจราจรจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับหลังจากไม่พอใจที่ถูกเรียกมาดำเนินคดีเพราะว่าขับขี่ผิดกฎจราจรโดยคนที่กำลังแย่งปืนชื่อว่านายออสการ์อายุสามสิบแปดปีครับขณะที่ชาวต่างชาติอีกคนอยู่ในเหตุการณ์ชื่อว่านายเฮมิสอายุสามสิบหกปีซึ่งทั้งคู่เป็นชาวนิวซีแลนด์ซึ่งในคลิปภาพวันนี้เราขออนุญาตนำเสนออีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่า ตัวของเอ่อผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมครับมีการหยิบปืนจากเพื่อนที่กำลังทำร้ายตำรวจขณะที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายเนี่ยนะก็คือดาบสมศักดิ์เนี่ยนะได้รับบาดเจ็บที่นิ้วมือแล้วก็ขาด้วยซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณริมถนนเจ้าฟ้าตะวันออกอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับล่าสุดครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปเหตุการณ์นี้ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราย้อนไปเมื่อวานนี้คุณผู้ชมปรากฏว่าทางท่านผู้บัญชาการจังหวัดภูเก็ตนะครับพร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตก็แถลงข่าวถึงกรณีดังกล่าวครับโดยทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตก็เปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่สามารถควบคุมตัวนักท่องเที่ยวทั้งสองคนได้ทางพนักงานสอบสวนก็ได้ดำเนินคดีกับนักท่องเที่ยวทั้งสองคนครับซึ่งทั้งสองคนก็ให้การปฏิเสธอ้างว่าจะขอให้การในชั้นศาลจังหวัดภูเก็ตนะครับและตำรวจเองก็มีการคัดค้านการประกันตัวแต่หากศาลอนุมัติให้ประกันตัวนะครับทางตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ตก็จะทำการอายัดตัวต่อไปเนื่องจากว่าได้มีการเพิกถอนวีซ่าของชาวต่างชาติทั้งสองคนแล้วเพราะถือว่ามีพฤติกรรมก่อเหตุนะครับก่อคดีอุกอาจร้ายแรงเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและอาจจะเป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นนอกจากนี้จากการตรวจสอบพบว่าชาวต่างชาติทั้งสองคนเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาครับและจริงๆแล้วเนี่ยจะกำหนดครบการอนุญาตให้อยู่ในประเทศไทยได้จนถึงวันที่ เก้า เมษายนเนี่ยนะครับซึ่งขณะนี้ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ต่อไปก็คือไม่ว่าจะอย่างไรจะถูกดำเนินคดีหรือจะอย่างไรก็ตามก็คือไม่มีวีซ่าที่จะอยู่ประเทศไทยสุดท้ายก็ต้องผลักดันออกนอกประเทศนะครับอ่ะไปฟังเสียงพลตำรวจตรีศิลเลิศสุขุมครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตครับ
กองบังคับการตำรวจตมหกเนี่ยขณะนี้ได้ถอนวีซ่านะครับเพิกถอนวีซ่าแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้เราได้คัดค้านการประกันตัวอยู่นะครับกรณีที่มีการฝ่าฝืนกฎหมายนี่ก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดหรือว่าถ้าเกิดหากมีเบาะแสนะครับในเรื่องของการกระทำผิดของ ชาวต่างชาติสภตำรวจใกล้เคียงครับหรือว่าหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็เพจจังหวัดของภูเก็ตนะครับ
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับดาบตำรวจสมศักดิ์เองนะครับคุณหมอที่รักษาอาการก็แจ้งว่าได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับขณะนี้ได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับไปพักฟื้นที่บ้านแล้วทีนี้แน่นอนสังคมออนไลน์เขาก็มีการไปตรวจสอบกันครับผู้ชมบอกว่ากรณีของสองนักเที่ยวชาวนิวซีแลนด์น่ะทำไมอุกอาจจังเลยทำไมถึงขนาดแย่งปืนทำไมถึงขนาดไปล็อกคอเนี่ยนะฮะดาบสมศักดิ์ได้พอไปตรวจสอบประวัติครับคุณผู้ชมวันนี้ตำรวจเองก็มีการแถลงข่าวเนี่ยนะตั้งแต่เมื่อวานนี้ละว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยเป็นนักชก
อ้อ
เอ็ม เอ็ม เอ ครับแล้วก็ทำงานเป็นโค้ชในประเทศนิวซีแลนด์ด้วยก็คือพูดง่ายๆว่ามีความรู้เรื่องของการต่อสู้อ่ะก็เลยทำให้พอเกิดเหตุการณ์นะคุณผู้ชมก็ถึงขนาดล็อกคอตำรวจแล้วก็แย่งปืนตำรวจแบบนี้ได้นะครับผมแต่ว่าสุดท้ายยังไงก็ถือว่าผิดกฎหมายนะก็ห้าข้อหาหนักอย่างที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะครับ
อ๋อ เนาะเพราะว่าปกติเราไปเที่ยวต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยก็ต้องระวังตัวนะคะแต่อันนี้คือดูเหิมเกริมเลยนะคะ
ครับ